สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับผมตูนวรัตน์และข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับที่นี่ NJOY TV นะครับวันนี้จะพาไปที่เรื่องของการประมงไทยกันนะฮะพูดถึงเรื่องของประมงเนี่ยตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดโลกมากๆเลยนะครับสร้างรายได้มหาศาลกว่าปีละ 200,000 ล้านบาททีเดียวนะฮะแล้วก็ความต้องการว่ากันว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับการทำประมงเนี่ยมากเกินกว่าที่ทรัพยากรสัตว์น้ำมากกว่าที่วัตถุดิบมันจะมีให้นะครับรวมถึงปัญหาการกีดกันทางการค้าทางแรงงานนะฮะก็เลยทำให้อาชีพประมงในปัจจุบันเนี่ยมีความยุ่งยากมากขึ้นนะครับตอนนี้เขาก็เลยอยากจะให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนแม่บททะเลไทยอยากให้ทุกภาคส่วนเข้ามาดูแลซึ่งกันและกันเพื่อให้เกิดเป็นความยั่งยืนในการทำประมงในอนาคตนั่นเองนะครับอดีตนักวิชาการและที่ปรึกษากรมประมงนะครับคุณสมศักดิ์จุลสอนนะฮะบอกว่าจากการที่กรมประมงเริ่มสำรวจทรัพยากรสัตว์น้ำควบคุมกันมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2440 จนถึงปี 2515 ประเทศไทยติดอันดับส่งออกอาหารประมงอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับพอหลังจากนั้นมาโอ้คนเริ่มเห็นแก่ตัวเริ่มทำประมงแบบเร่งรีบมากขึ้นนะครับเกิดวิกฤตปลาทูเคยจับได้ปีละแสนตันลดลงเหลือแค่ 30,000 ตันตัวเล็กตัวน้อยออกจากไข่ไม่นานชาวประมงเอาหมดเลยฮะเพื่อที่จะขายเพื่อที่จะส่งออกรีบได้เงินนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไปไม่รอดวัตถุดิบมันมีน้อยลงชาวประมงก็อดอดอยากอยากนะครับพวกอวนช็อตครอบยกล่าสุดลอบจับหมึกที่เรียกว่ากุ้งกิ้งเนี่ยมันชื่อน่ารักใช่นะชื่อน่ารักแต่เป็นปัญหาใหญ่เลยนะฮะที่ต้องมาควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะนั้นอยากจะให้มุ่งเน้นความสำคัญตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยอยู่ในตลาดการประมงอย่างยั่งยืนไม่งั้นถ้าเราเห็นแก่ผลประโยชน์เฉพาะหน้าอย่างเดียวเนี่ยเอาขายได้วันนี้ก่อน5ปี10ปีข้างหน้าเราถูกประเทศอื่นๆแซงหมดแล้วนะไม่ว่าจะในอาเซียนหรือนอกอาเซียนหรือในระดับโลกเองนะครับเราที่เคยเป็นที่หนึ่งถ้าเรายังทำประมงแบบเห็นแก่ตัวยังเห็นแก่ประโยชน์เฉพาะหน้าวันต่อวันแบบนี้เนี่ยสุดท้ายเราไปไม่รอดนะครับอยากจะให้ปลูกฝังจิตสำนึกทุกภาคส่วนนะฮะเราจะได้มีการประมงที่ดีมีผลประกอบการที่ยั่งยืนมีสัตว์น้ำมีทรัพยากรทางธรรมชาติที่อยู่กับเราไปนานๆนะครับก็ต้องวิงวอนขอความเห็นใจจากพี่น้องชาวประมงไทยทุกๆคนด้วยเราก็ยังอยากกินปลาทูไปอีกนานๆนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับข่าวเกษตรต้นชั่วโมงครับสวัสดีครับ